Mama tells me I shouldn't bother, that I ought to stick to another.
เราพบกับรายการ Love Guru ทางช่อง Share TV นะคะ แล้วก็พบกับเรา 3 คนค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงที่ 3 แล้วด้วยนะคะ
ทางช่องแชร์ทีวีนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วนอกจากที่เราจะฉายกันตอน 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นแล้วนะครับยังมีรีรันด้วยนะพี่อ้วน
อ่าใช่
บ้านนอกมากฉาย
<laughs> ใช่
<laughs> พบกันดีไหม
โอ้คือพูดแบบนี้เขินเลยนะ
ทุก บ้านนอกจริงๆเลยให้เขารู้เลยมาจากจังหวัดเลยจอบเนี่ยพบกันตอน5 โมงเย็นนะคะแล้วก็มี rerun อีกรอบหนึ่งนะให้คุณดูให้ฉ่ำใจไปเลยสำหรับตอนเย็นที่ว่าใครดูไม่ทันนะคะทุกๆเสาร์อาทิตย์เวลาเที่ยงคืน
อ่า ใช่ค่ะ
rerun ใหม่ด้วย
ครับผม
ถ้าฉายเมื่อไหร่อีกเนี่ย
หนังกลางแปลง
อ่ะเหมือนหนังไงเหมือนหนัง
นะ
อ๋อเหรอโอเค
เดี๋ยวนี้มีคนพูดคำว่าฉายกันไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่
มีไหม
ไม่ค่อยมี
เฉิมเนาะ
ไม่มี
เฉิมเนาะ ใครไม่รู้เฉิม
ใช่ใช่
<laughs> แต่เธอรู้ไหมว่ามันมีเสน่ห์
เหรอครับ
มันมีเสน่ห์
โอ้
คือคน
ดูซื่อๆอะซื่อๆใช่
ใช่มันดูเป็นเพียวเพราะว่าคนสมัยนี้ไอ้คำพูดต่างๆเหล่านี้
อืม
มันหายไปหมดแล้วแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่พูดคำพวกนี้นะมันจะดูเป็นคนที่ว่าแบบเป็นคนที่ว่า เป็นคนไทยแท้ๆอ่ะ
ครับ
อืม
ฉาย
คือตอนแรกผมก็ไม่รู้สึกอะไรครับพอพี่อ้วนทักปุ๊บก็รู้สึกตัวเองเฉมไปเลยอ่ะ
เขินเลยทีเดียว
จริงๆเหมือนสมมติว่าเวลา มันมีนักร้องมาออกในรายการที่เขาบอกอ้าวพบกับเทปชุดนี้ได้เลยนะอะไรเงี้ยทุกคนก็จะเทปอะไรมันไม่ใช่เทปแล้ว
เออเออเออใช่
มันไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
มันเป็นแผ่นเลยแผ่นไปเป็นอะไรนะ
ใช่
เขาเรียกเป็นอัลบั้มครับ
เป็นอัลบั้มอะไรเงี้ย
เออ <laughs> สมัยนี้ก็จะเป็นซิงเกิลละ
เป็น
เออใช่
อ่
ซิงเกิล
ใช่
า
พี่ก็จะเรียกเทปชุดนี้อยู่เลย
อ่ะท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสามารถโทรมาให้กำลังใจผมได้นะครับ 029605022 ครับ
ให้กำลังใจอะไรคะแล้ว
เขาบอกว่าพี่จ๊อบ
อันนี้ความเชื่อมไง
อ๋อโอเค
รายการฉายซ้ำกี่โมงยังไม่มาทันที
เที่ยงคืนค่ะเที่ยงคืน
ก็ไม่น่าแกล้งกันขนาดนี้นะครับ
นะ
ตอกย้ำตอกย้ำเข้าไป
มาข้อที่6หรือเปล่าข้อที่6 หรือข้อที่
ครบอันดับ8ค่ะอันดับ 8
8 ค่ะ
อืม
นะคะก็เขาบอกว่าคุณยังติดพ่อติดแม่อยู่หรือเปล่าคือประมาณว่าอย่าแสดงให้คู่รักของเรารู้ว่าเรานี่ยังติดพ่อติดแม่อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะเป็นมองว่าแบบเป็นเด็กไม่รู้จักโตอะไรอย่าง
อืม
อ๋อคืออยากให้เขา
เงี้ย
อืม
รู้เราเป็นลูกแง่นั่นเอง
อะไรอย่างงั้นคือว่าคุยกับพ่อกับแม่อันนั้นเป็นเรื่องปกติแต่เหมือนแบบ
อืม อืม
เอะอะไรโทรปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ตลอดเวลาหรือแบบดูเหมือนไม่ค่อยโตอะไรเงี้ยอย่าทำอย่า
อืม
แต่ข้อนี้ผมคิดในทางกลับกันนะครับ
ทำ
อืม
ว่า
คือสังคม <laughs> สังคมในปัจจุบันเนี่ยเราควรจะติดพ่อติดแม่ไว้นะเพราะว่า
อืม
เราเนี่ยห่างเหินจากครอบครัวมากแล้วนะครับ
อืม
อืมอยู่ใกล้แต่ไม่ใช่ติด
อืม
อยู่ใกล้ใกล้ชิด
เอออยู่ใกล้ปรึกษาได
ใกล้ชิดแล้วก็
้ ใช่
คนสมัยนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเลี้ยงลูกให้มันเหมือนเป็นเพื่อนน่ะ
อืม
เหมือนให้ความเคารพเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็เป็นเพื่อนเป็นพี่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ลูกจะกล้าพูดกล้าคุย เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าเลี้ยงลูกผิดเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกจะทำผิดแล้วเขาจะไม่กล้าปรึกษาเพราะว่าอาจจะกลัวโดนดุ
อืม
อืม
ถ้าเกิดเรื่อง
อืม
เหมือนเพื่อนเนี่ยลองสังเกตดูสิ คนเวลามีความลับหรือมีความทุกข์อะไรก็แล้วแต่จะเล่าให้เพื่อนฟังถ้าเกิดว่าเราทำตัวให้เป็นเพื่อนกับลูกได้เดี๋ยวลูกจะไม่มีอะไรปิดบังเรา
อืม อืม
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามันมีอะไรพลาดพลั้งไปเราจะแก้ไขทันเลี้ยงลูกให้เป็นด้วยนะคะ
อืม ครับผม
อืม
เออ
แล้วถ้าเป็นคนทางบ้านที่เป็นแบบผมล่ะครับพี่อ้วนมีคำแนะนำจะบอกอะไรกับเขาไหม
อืม เป็นยังไง
ก็คือพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดแล้วเรามาอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ย
โทรคุยสิคะ
อ๋อโทรคุย
ทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
รู้ไหมว่าพี่รักไก่มีสุขแจ้งยุไม่แจ้งมีสุขอะไก่ช่องสามอะ
ค่ะ
ไก่มีสุขเนี่ยพี่บอกเลยว่ากิจวัตรประจำวันของเขาก็คือเขาจะต้องโทรคุยกับแม่เขาทุกเช้า
อืม อ
อ
ทุ
ืม
ืม
กเช้าเขาจะทำเป็นนิสัยเลยทุกเช้าทุกบ่ายแล้วพอมีเวลาว่างเสร็จปุ๊บเนี่ยไก่จะกลับไปหาแม่ไก่เขาถึงเจริญไง
อ
อืมอืมื
ม
ไก่มีสุขนะน่ารักมากนะพี่บอกให้เ
แล้วถ้า
ค่ะ
พราะว่าบางคนเนี่ยพอดังๆเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่กล้าบอกใครว่าแม่อยู่บ้านนอกอายเขาเงี้ยโอ้โหบางทีมีนะ
บางคน อืม
อ่าอ่าอ่ามี
มีก็มีบางคนเห็นไหมล่ะ ว่าอ้างว่า ไม่เคยพูดถึงครอบครัวเลยอ่ะ
อื
อืม
บางทีมันไม่ได้นะคือถ้าเกิดว่าไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีคนบ้านนอกคู่นั้นน่ะเราก็ไม่ได้เกิดมา
ม
ไม่เฉิดฉายอยู่ในวงการ
ใช่
ครับผมแล้วบางคนเนี่ยมีอาจจะมีข้อแม้แบบว่าที่ไม่โทรไปเนี่ยเพราะโทรไปทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีทำไงดีครับพี่อ้วน
อ๋อ
ทำไมต้องทะเลาะล่ะคะพี่บอกให้พ่อแม่เนี่ยจะไล่ฟังนะต่อให้ทำอะไรผิดก็แล้วแต่พ่อแม่จะต้องถูกเสมอ
อื
อ
ม
พี่บอกว่าทุกคนจะต้องยกพ่อแม่ไว้ข้างบนเลย
ืม
ครับ
ทำอะไรก็แล้วแต่จะผิดจะถูกอะไรก็แล้วแต่จะต้องถูกเสมอเหมือนพ่อแม่พี่เนี่ยจะบอกให้นะว่าพ่อแม่พี่เลิกกันตั้งแต่พี่ยังไม่10
อืม
ขวบเลยนะ
ครับ
พี่ไม่เคยโทษพ่อโทษแม่เลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่ถือว่ามันเป็นเหตุผลของผู้ใหญ่เขา
อืม
เราไม่เกี่ยวเรามีหน้าที่รักเรามีหน้าที่เคารพเรามีหน้าที่หาเงินมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แค่นั้นจบไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของพ่อแม่
อื
นี่คือหน้าที่ของพี่แล้วก็พี่ทำแบบนี้มาตลอดเห็นไหมพี่ก็เจริญเห็นไหม
ม
อืม
จะไปโทษทำไมพ่อแม่
ใช่ค่ะ
คือเราไม่รู้ว่าเหตุผลของพ่อแม่ ในปีนั้นมันคืออะไรมันเป็นยังไงเราจะไปโทษเขาได้ไงอะ
อืม
อื
ใช่ไหมล่ะแล้วบางคนพอพ่อแม่เลิกกันทำตัวเหี้ยแล้วก็มาโทษพ่อโทษแม่ว่ามี
มครับผม
จริง
ปัญหา
อืม
ไม่ใช่พี่บอกเลยว่าคนจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาอยู่ที่ตัวเอง
ครับผม
ใช่
จริงๆ
บางคนก็อ้างว่าตัวเองขาดความอบอุ่นพี่อ้วนจะทำยังไง
ไม่จริง คือมันมีวิธีการหาความอบอุ่นให้กับตัวเราเอง
ครับ
ขาดความอบอุ่นแล้วคุณไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวยาเสพติดมันอุ่นขึ้นมาเหรอ มัน
อืม
อืม
ไม่ใช่เลยขาดความอบอุ่นเหรอพ่อแม่เลิกกันใช่ไหมฉันก็โทรคุยกับพ่อบ้างโทรคุยกับแม่บ้างเดือนนี้ฉันไปหาพ่อเดือนนี้ฉันไปหาแม่มันก็อุ่นพอกันน่ะถ้าใจเราจะอุ่นน่ะ
อืม อืม
มันก็อุ่นอยู่แล้วถ้าเราคิดว่าอุ่นน่ะ
ครับ
ถ้าคือคนเราน่ะคิดบวกก็ได้บวกคิดลบก็ได้ลบนะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหม
ต้องเลย
ครับ
เออ
อ่ะมาที่ข้อต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ
<laughs> ใช่ใช่
อย่าบอกกับคู่รักของคุณว่าคุณกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นครับ
เพราะ
เช่นคุณกลัวตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนรักคุณก็จะเอาไปแฉในเรื่องว่าเฮ้ยไอ้นี่มันกลัวตุ๊กแกว่ะอะไรอย่างนี้
อ่าอ่า
หรือว่ากลัวอะไรแปลกๆเคยเจอคนกลัวอะไรแปลกๆไหมครับพี่อ้วน
โอ้มีดาราบางคนจังไรมาก
ทำไมครับ
กลัวแตงกวา อีสันดาน
<laughs> มีเพื่อน มีเพื่อนผมคนหนึ่ง
อีสันดานกลัวแตงกวา
เพื่อนผมคนหนึ่งกลัวบลูเบอร์รี่ครับ
กลัวบลูเบอร์รี่
คือเห็นแล้ว <chuckles>
ตอนแหลไปป่ะ
<laughs>
เห็นแล้ววิ่งหนีเลยนะ
ฮะ
เห็นแล้ววิ่งหนีไปเลย
ดัดจริต
<chuckles>
แล้วถ้าเจอไอ้นี่ละหนีไหม
อะไรนะ
กูว่าวิ่งใส่เลยมั้ง นี่
อ๋อ
บางทีดัดจริตมากอ่ะกลัวแตงกวา
เออ <chuckles>
กลัวคือถ้ามันกลัวความมืดกลัวจิ้งจกกลัวตุ๊กแกกลัวหนูอะไรไม่ว่ากัน
เอออ๋อ
อืม
กลัวแมงสาบ
<chuckles>
กลัวสับปะรด
กลัวผีกลัว
เขาเป็นดาราหรือเปล่าครับ
เป็นดาราอีกลัวแตงกวาเนี่ยเป็นนักร้องคนหนึ่งกลัวแตงกวา
อ๋อ
เห็นไหมครับ
แล้วก็เครื่องเพศผู้ชายขนาดนี้กูไม่เห็นมึงกลัวเลยอีสันดาน ที่อยากจะด่ามันแบบนี้แล้ว
<laughs> ว้าว
ก็
คือแล้วอะไรรู้ป่ะมันถ้าบอกว่ากลัวแตงกวาเนี่ยมันจะเกิดค่านิยมผิดๆนะ
อืม
ค่ะ
มันก็ทำให้เด็กต่างจังหวัดอะเด็กที่ดูเด็กเสพสื่อเนี่ยก็กูอยากกลัวมั่งเป็นดาราต้องกลัวแบบนั้น
อืม
อ่า
แบบนี้อีนี่ดัดจริตแต่อีบ้านนอกเนี่ย
อ๋อ
<chuckles>
กลัวอะไรอ่ะ
<laughs>
สักกระเบือขนาดแขนยังไม่กลัวอีนี่กลัวแตงกวา
เออ
มันเคยหลงเข้าไปมันเคยยัดเข้าไปแล้วเอาไม่ออกแล้วกลัวแตงกวาอย่างเงี้ย
<chuckles> แล้วรู้เหตุผลที่เขากลัวไหมบางคนเขามีเหตุผลนะ
ดัดจริต
อ๋อ
<chuckles>
เออ
เออ
ดัดจริตคือแตงกวามันอาจจะกลัวได้มันอาจจะนู่นจะนี่ก็ได้แต่ว่ามันสามารถทำให้ไม่กลัวก็ได้
อ่าใช่
อืม
ใช่ไหม
เรามาดูอันดับหกดีกว่าค่ะ
โมโห
น่าโมโหกูรู้แล้วเริ่มโมโหแล้วบอกว่าเรื่องราวเบื้องต่ำนะคะคือบางทีเนี่ยเวลาอยู่กลุ่มเพื่อนเราก็พูดเรื่องเซ็กเรื่องนี้เป็นเรื่องตลก
อืม
สนุกสนานเฮฮาไงแต่ว่าการที่จะพูดกับคนรักคุณเนี่ยก็
อืม
อย่าพูดดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เพราะว่าคุณอาจจะเล่าอะไรก็เล่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันก็รู้สึกไม่ดีใช่ปะล่ะ
อะไรที่มันเป็นเรื่องเลวร้ายหรือว่าเรื่องที่ว่าทำให้ตัวเองเสียหายเนี่ยพี่ว่าเก็บมันแล้วก็ปิดประตูหัวใจไว้ไม่ต้องไป
อืม
อืม
เล่าให้เขาฟัง
ครับ
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้ผู้ชายรับได้ขนาดไหนถ้าเราไปเล่าบอกว่าฉันเคยโดนแฟนเก่ามีอะไรท่านั้นท่านี้อะไรเงี้ย
อืม
แฟนคนนี้ก็อาจจะรับได้แต่พอถึงเวลาจริงๆเสร็จปุ๊บถ้าทะเลาะกันขึ้นมาหรือว่าเลิกกันขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นข้ออ้างสำหรับผู้ชายเขาว่าโอ้โหอีนี่มันผ่านมาเยอะแล้วมันเคย
เออ ค่ะ อืม
อืม
เจอเธอท่านั้นท่านี้เข้ามาก่อนมันเป็นไปได้หมดแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้ก็อย่าไปเสี่ยงเก็บไว้เถอะ
ครับผม
นะคะ
อืมใช่ค่ะ
เมื่อกี้พี่อ้วนพูดถึงเรื่องโมโห
อืม
แล้วก็ประเด็นที่ผ่านมาเนี่ยพูดถึงเรื่องครอบครัวขาดความอบอุ่น
อืม
ผมได้อ่านข่าวข่าวหนึ่งครับเป็นข่าวที่บอกว่า
อืม
เขาขับรถไป พอขับรถไปเสร็จก็เจอรถคันหนึ่งเนี่ยเหมือนเมาครับสาย
อืม
อืม
ไปสายมาปุ๊บเนี่ยเขาก็บีบแตรไปครั้งหนึ่ง
อืม
อ๋อเออ
รถคันนั้นเขาไม่พอใจ
อืม
เขาก็ปิดเอามืออะ ปัดกระจกแล้วก็มาปาดหน้าพอปาดหน้าเสร็จก็เดินลงมาในรถแล้วก็มาตบหัวผู้ชายที่ขับรถคือ
อืม อืม
คุณหมอคุณหมอเออ
ใช่
เป็นหมออะไรอ่ะ
คือคนที่
อ๋อ
ทันตแพทย์
คนเสียหายคือคุณหมอครับ
อ๋อเป็นคุณหมอ
หมอทันตแพทย์ใช่ไหมหมออะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
จำไม่ได้แล้วครับพี่อ้วน
อ่ะเป็นหมอแล้วไงคะ
เสร็จปุ๊บแฟนของคุณหมอเนี่ยเขาถ่ายคลิปไว้
<laughs>
อืม
คือผมอยากจะรู้ว่าคนที่ลงมาตบหรือมาทำกิริยาอย่างนั้นน่ะเกิดจากการขาดความอบอุ่นหรือว่าการสั่งสอนหรือเปล่าครับพี่อ้วน
คือมันเป็นเด็กมีปม
อ
อืม
คนพวกืนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กมีปมแล้วก็ขาดสติ
ม
คือเด็กมีปมหมายความว่าตอนเด็กๆอาจจะโดนกดขี่ไว้เยอะแล้วพอ
อืม
อ่า
เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเริ่มมามีสีมีสันเข้ามาหน่อยนึงในชีวิตก็เกิดความกร่างขึ้นมา
อืม อืม
อยากจะแสดงอำนาจ
หรือว่า อยากจะแสดงอำนาจเพราะว่ากบปมด้อยที่ตัวเองมี
อืม อ
ครับ
ในอืดีตนะคะอาจจะเมาและขาดสติที่ทำไปเพราะว่าคนที่ขาดสติเป็นแบบเนี้ย
ม อืม
คืออะไรนิดนึงก็ไม่ได้อะไรหน่อยนึงก็ไม่ได้มันเป็นแบบเนี้ย
อืม ครับผม
อืม
พี่ยังกลัวอยู่เนี่ย
ทำไมครับ
กลัวขับรถไปนะนั่งรถกับป้าอุไรเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ไม่รู้จะเจอคนมาเปิดประตูอะไรยังไม่รู้เลย
ล็อกรถให้ดีพี่
เออคือเขาไม่ล็อกรถด้วยนะปัญหา
อ่ะ
เขาบอกว่าเขานึกว่าล็อกแล้ว
ลืม เออ
อืม
แต่ไม่ล็อกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะไปดูคลิปดีกว่าคลิปนี้ไปเลยค่ะ
เอามีคลิปด้วยเหรอ
มีคลิปก็ไม่บอกว่ามีคลิป
มึงรีบตามไป
เมื่อกี้เห็นมันกินเลนนะคะขอโทษด้วยค่ะ
ไอ้เหี้ย
พี่คะ
รีบตามไป ไอ้สัตว์กูในสิบพลอไอ้สัตว์
มันไม่ได้ โทษนะคะเมื่อกี้
ไม่เอา
เข้าใจไหมคะ
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เห็นมันกินเลนมานะคะขอโทษทีก็คุณไม่เห็นนั่นนะคะ
สัตว์แล้วไม่ได้ไอ้เหี้ยวะ
อุ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงคะ
ไอ้สัตว์ มึงแจ้งตำรวจเลย
ไม่ได้นะคะ
มึงแจ้งตำรวจจับกู
รีวิวนะเว้ย
มึงแจ้งตำรวจจับกูไอ้สัตว์
โอเคค่ะขอโทษด้วยค่ะขอโทษด้วยพอไหมคะ
โอ้
เป็นไงครับ
อันนี้เป็นข่าวคึกโครมนะคะเมื่อวานช่องสามก็มาออก
อืม
คือตามข่าวตาม
แล้วรู้สึกว่าเขา คนนี้เป็นนายสิบแล้วก็มาขอขมาแล้ว
เป็นแค่พลทหารใช่ไหมครับ
อ่า
พลทหารด้วยไม่ใช่นายสิบซะด้วย
เป็นพลทหาร
ครับ
กำลังจะปลดแล้วกำลังจะแบบ
ซ้ำไป
อืมตามข่าวเขาบอกว่าปัจจุบันก็ติดคุกทหารไปแล้วครับ
จบ
แล้วทำไมจะต้องโมโหโทโสขนาดนี้อ่ะคือมันบ่งบอกถึงอะไรรู้ป่ะบ่งบอกถึงครอบครัว
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ที่ขาดความอบอุ่นมาตลอดแล้วก็โดนเด็กคนนี้อาจจะโดนกดขี่
อืม
อื
น่าจะมีส่วน
ม
น่าจะมีส่วน
ใช่ค่ะ
อย่าทำเลย
<laughs>
พี่จะเล่าให้ฟังนะพี่เคยครั้งหนึ่งสมัยก่อนเมื่อสัก20 ปีที่แล้วเนี่ยขับรถอยู่ตรงถนนรัชดาเนี่ยก็มีรถแท็กซี่ปาดหน้า
อืม
พอปาดหน้าเสร็จปุ๊บเชื่อไหมปาดเฉียดไปนิดเดียวอ่ะ แล้วพี่เนี่ยพอรถติดไฟแดงอ่ะแล้วสมัยก่อนมันจะมีไอ้กุญแจล็อกคอกุญแจ
อืม
อืม
ล็อกพวงมาลัยรถอ่ะ
ครับ
ที่มันเป็นตัวง่ามอ่ะล็อกพวงมาลัยรถแล้วก็ ดึงไว้กับพื้นอ่ะ
ครับ
นั่นเนี่ยไอ้ตรงนั้นมันจะวางไว้กับพื้นใช่ไหมพอรถติดเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่หยิบอันเนี้ยออกมาไปที่หน้าแท็กซี่ยกขึ้นมา จะฟาดกระจกรถแท็กซี่อ่ะ
อ่าฮะ
เห็นเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่งใช่ไหมพี่บอกเฮ้ยกูทำอะไรไปนี่ได้สติเลยเชื่อไหมแล้วก็
อืม
อืม
กราบขอโทษกราบขอโทษลุงกราบขอโทษเลยนะแล้วก็กลับเข้ามาแล้วก็ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะ ตั้งแต่แบบนั้นเป็นต้นมาแล้วเรื่องนี้มันเป็นตราบาปติดใจพี่มาตลอดเวลาว่าพี่เนี่ยครั้งหนึ่งเคยเป็นคนขาดสติขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเวลาพี่ขับรถเนี่ยจะเปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วพี่จะไปทางตรงตลอดแล้วก็ใครอยากปาดนะปาดมาเลยเชิญเลยค่ะปาดเลยค่ะเข้าเลยค่ะพี่จะไม่
อืมอืมอืม
อืม
โมโหโทโสอีกเลย
คือมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็มีนะครับเพื่อนมาเล่าให้ฟัง
อืม
เขานั่งรถตู้ไปครับเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
ในรถตู้เนี่ยเขาก็ขับไปดีๆนะแล้วมีรถคันหนึงมาปาดหน้าเขาเขาก็โมโหใหญ่เลยบอกว่าบอกผู้โดยสารว่ารอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมมา
อืม
อืม
เสร็จปุ๊บเขาก็เอาเหล็กแป๊บอันหนึงอ่ะ
อ่ะ
ดึงลงไปแล้วแบบแล้วลากไปเลยอ่ะ เสร็จสักพักหนึ่งเนี่ยเพื่อนผมก็บอกว่าไม่มาสักทีครึ่งชั่วโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเดินลงไปดูปรากฏว่าคนขับคนเนี้ยตายครับ
อ้าว
คือคันข้างหน้ามีปืนครับ
อืม
คือ
มีเยอะแยะไปหมด
เออต้องระวังนี่แล้วแบบรถตู้บางคันก็ขับรถแบบปาดไปปาดมาจริงๆนะ
อืม
ใช่ค่ะ
บางคันขับน่ากลัวจริงๆนะ
ครับผม
ใช่ใช่
คือมันน่าจะมีใครมาปราบปรามหรือว่าจัดระเบียบนิดนึงว่าขับเนี่ยควรจะมีมารยาทนิดนึงอะไรเงี้ยแต่
อืม
รถเมย์ก็เป็น
พี่ไม่ได้ ฮะ
รถเมย์ก็เป็นค่ะ
เออรถเมย์ก็เป็นเยอะรถเมย์เนี่ยเข้ามาเฉียดๆฟุตเดียวเดี๋ยวเชื่อไหมเขาเปิดไฟเลี้ยวขวาปาดพัวมาเลยเชื่อไหม
อืม
เบรกจนหน้ากระแทกพวงมาลัยเลยบางทีอะ
ใช่ใช่
แต่ก็ไม่อะไรเขานะเป้งอ้าโจ้ไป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 เลยไปไปกูอ่ะฟาดเคราะห์ไปปากกระแทกทีนึงอะไรเงี้ย
<laughs> ปากกระแทกนี่ผมคิดถึงรถบัมป์เลยนะครับตอนที่ผมไปเล่นเนี่ยพูดถึงความเฉมของผมเนี่ย
เออ เออ
คือบ้านผมเนี่ยจังหวัดเลยนะครับจะมีงานดอกฝ้ายบาน
เออ
เสร็จปุ๊บก็จะเป็นงานประจำปีที่มีรถบัมป์ผมก็ไปเล่นใช่ไหมครับ
เออ
ผมเป็นเด็กผมไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บเนี่ยก็นั่งนั่งไปพี่สาวโบกมือให้ผม bye bye อะไรเงี้ยรถข้างหลังมาชนครับปาก
ปึ้ง
มาชน
ปากกระแทกแตก
ฟันโยกพอดีตอนนั้นยังเป็นฟันน้ำนมอยู่ก็เลย
อ่ะ
อ๋อ
ดึงออกเลยพอดี
เอาเดี๋ยวพักสักครู่ว่าดึงยังไงนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับผม
Mama tells me I shouldn't bother, that I ought to stick to another.